ฮวงซุยนะครับอะไรเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ในเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับตอนนี้นะครับบานปลายใหญ่โตนะครับ จากนะครับเด็กน้อยคนเดียว นะครับพูดไปเรื่อยนะครับด่าไปเรื่อยนะครับละลานไปเรื่อยนะครับ <laughs> อย่างที่บอกแหละ นะครับก็มีปัญหากันเนาะก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับ ตามคดีความ แต่อย่างที่บอกยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บนะพูดเบาๆก็เจ็บ ผมก็เตือนแล้วผมก็บอกแล้วไม่ใช่ว่าไม่บอกนะครับแต่เขาเห็นความหวังดีของเรากลายเป็น นะครับ ไปยุ่งอะไรกับเขาอะไรแบบนี้ ก็ช่วยไม่ได้ ครับอะไรนะ แก้วนะครับอะไรแก้วกาแฟสวยอ๋อครับผมอ๋อพอดีไป นะครับงานวันเกิดนะครับงานวันเกิดท่านเสรีนะครับเตมียเวทนะครับงานวันเกิดท่าน นะครับท่านก็เลยให้มาพร้อมกับปากกา นะครับเอาไว้เซ็นอะไรไม่รู้นะครับก็นะครับไปเคารพท่านทุกปี นะครับผู้ใหญ่ ครับผมไหว้แล้วครับผมไหว้แล้วนะครับ ได้3ตัวด้วยได้2ตัวด้วยไม่บอก เก็บไว้เล่นคนเดียว เพราะฉะนั้นนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดข้อพิพาทนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับต้องดูให้ดีนะครับว่าเป็นแกมมิกหรือเปล่านะครับเป็นการที่แบบเขาเรียกว่าสร้างกระแสกันเองหรือเปล่านะครับหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมบอกให้ฮะในโลกออนไลน์ไม่มีใครอยากจะนะครับให้มันเกิดเป็นเรื่องเป็นคดีความนะครับคุณบีไปไหนครับอ๋อคุณบีก็ทำงานฮะเป็นทหาร นะครับก็อยู่กรมกอง นะครับเป็นทหารทำงานนะครับโอ้ยเขาไม่มายุ่งแล้ว นะครับครอบครัวเขานะครับอยู่ครอบครัวไม่มีความสุขกว่าเลย นะครับ มีคดีความเคลียร์สะสางให้มันจบๆนะครับ ไม่มีแล้ว นะครับก็ผมก็เคยบอกแล้วนะครับผมเคยเตือนไปหลายคลิปแล้วว่าไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับการจะมาต่อต้านความนะครับงมงายหรือนะครับการต่อต้านสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ นะครับไม่มีชนะหรอกครับนะครับมันมีแต่จะสร้างความปวดหัวนะครับสร้างคดีความให้กับตัวเรามากกว่า นะครับเพราะเราจะต้องไปพูดถึงคนอื่น นะครับการพูดเนี่ยนะครับพาดพิงถึงบุคคลที่3นี่อันตรายมากในโลกออนไลน์ ถ้าพูดไม่เป็น ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าพูดไม่เป็นก็เข้าข้อกฎหมาย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงครับพวกที่แบบเกรียนคอมเมนต์นะครับเก่งๆนะครับคอมเมนต์เก่งๆนะครับพวกเกรียนเก่งๆนะครับพวกนี้ไม่รอดหรอกครับ พอหมายถึงบ้านแล้วก็อย่างที่บอกแหละครับอย่างที่เราเข้าใจกันดีนะครับไอคนที่โชว์อวดรวยก็จนโดยปริยายเวลาไปศาลนะครับถอดหมดแหละ นะครับเงินทองถอดหมดนะครับพวกคนรวยนะครับจนขึ้นมาในทันใดเนี่ย นะครับ จนให้เห็นนะ ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับทั้งสี่ภาคนะครับแล้วก็นะครับสวัสดีพี่น้องชาวจีนทุกท่านนะครับวันนี้ลูกศิษย์ก็ไหว้กันเต็มไปหมดเลยนะครับปู่ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับไหว้นะครับบรรพบุรุษ นะครับเมื่อคืน นะครับช่อง นะครับอะไรเนี่ยนะครับน้องนะครับช่องน้องบูมนะครับอ๋อแรงอ๋อครับผมเห็นแล้ว นะครับก็อย่างที่บอกแหละครับเดี๋ยวพอโดนกฎหมายเข้าไปก็เรียบร้อยฮะนะครับสนุกแรกๆนะครับยูทูบเบอร์แต่ละคนที่เขาดังขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบีเดอะสกานะครับเสีย นะครับอะไรนะเสียอะไรนะนะครับเสียตีอย่างเงี้ยนะครับพัทยานะครับวันว่างๆนะครับผู้คนทุกคนเนี่ยนะครับที่ดังมาอยู่ในโลกออนไลน์ทุกคนนะครับเขาใช้ character ของตัวเองนะครับเรื่องการพาดพิงผู้อื่นเนี่ยน้อยมากนะครับไม่มีหรอกนะครับเนี่ยจะบอกให้หรือการไป concept กับใครหรือการไป featuring กับใครเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีการขออย่างผมเนี่ยนะครับน้องวันว่างๆมานะครับ featuring ด้วยนะครับหรือมา battle ด้วยอะไรเงี้ยส่งกันอย่างเงี้ยก็มีการแนะนำกันก่อนเตือนกันก่อนบอกกันก่อนนะครับไม่ใช่ว่าจะเล่นกันพี่ๆดารานักแสดงทุกคนเน็ตไอดอลทุกคนฮะเป็นแบบนี้กันหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าดูข่าวดูสื่อต้องระวังด้วย นะครับเนี่ยบางคนชอบไปติดอยู่ในโลกออนไลน์แล้วก็เที่ยวเอามาคอมเมนต์นะครับโดยที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ อย่างที่บอกแหละ ตามนั้นนะพี่น้อง นะครับผมนี่บอกตรงๆเลยนะเห็นผมหน้าตาเหี้ยๆอย่างนี้นะครับเนี่ยหน้าตาอัปลักษณ์อย่างนี้นะครับแต่ผมไม่เคยสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับพี่น้องในโลกโซเชียลใน Facebook ผมเนี่ยนะครับมีคนมาเกรียนมีคนมาเล่นอย่างผมไม่มีนะใครที่โดนกฎหมายไม่มี นะครับผมถือว่า นะครับข้างในถือว่าเป็นครอบครัวนะครับใน Facebook ผมจะถือว่าเป็นครอบครัวเลาะกันหยอกกันเล่นกันนะครับเป็นธรรมดาแต่ถ้าที่อื่นผมไม่รับประกันนะครับและส่วนมากที่โดนผมเล่นนะครับฟ้องไปเนี่ยนะครับก็คือผิดจริงๆนะครับถ้าไม่ผิดจริงๆไม่เหนือบากกว่าแรงเราไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับบริษัทไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับผมถึงบอก นะครับมันหนีไม่รอดนะครับกฎหมายใครจะไปหนีกฎหมายได้เพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าอยู่ในโลกออนไลน์อย่าฝ่าฝืนกฎหมายอย่าโชว์เก่งนะครับเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ครับขอบคุณมากครับพี่อะไรเนี่ยน้องนะครับประภัสราครับผมเป็นต้นแบบเลยฮะนะครับแล้วผมบอกว่าถามว่าผมทำตัวบ้าๆบอๆเนี่ยเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้สังคมเนี่ยคลายเครียดนะครับให้สังคมคลายเครียดนะครับให้เราใช้ชีวิตอยู่แบบปู่เนี่ยชิวๆนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใครนะครับเล่นสนุกนะครับถ้าคิดจะพูดเรื่องอะไรของใครเนี่ยเราต้องเป็นนะครับต้องให้ถูกกฎหมาย เห็นไหมฮะการแนะนำไม่ใช่ว่านะครับเราจะเอาแต่ความสนุกเอาแต่ความเมามันของเราไม่ได้นะครับเหมือนกับการคอมเมนต์ถ้าคุณเอามันนะครับคุณเมานะครับเนี่ยหรือคุณอารมณ์แบบคือไม่ชอบบุคคลนั้นคุณอย่าไปคอมเมนต์ซี้ซั้วแล้วเราไม่รู้ใจเขานะครับถ้าไปเจอคนเขี้ยวๆนะครับเขาก็ฟ้องคุณหูดับตับไหม้หมดแล้วครับ ผมถึงบอกนะทำไมผมถึงไลฟ์สดทำไมปู่ถึงอยู่ได้มาถึงเป็น10 ปีไม่โดนคดีไม่โดนอะไรเพราะอะไรปู่พูดแต่ละอย่างนะครับแต่ละการแสดงของปู่เนี่ย นะครับมีทนายความดูแลนะครับมีเจ้าของบริษัทนะครับมีพี่โปรดิวเซอร์นะครับการทำอะไรปุ๊บตูมเนี่ยนะครับเขาจะต้องเตรียมคอนเซ็ปต์ไว้หมดนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆจะสักว่าจะโผล่มาพูดเลยก็พูดเลยไม่ใช่นะนี่ครับทำอะไรต้องมีผู้ใหญ่นะครับคอยให้คำแนะนำ กินกาแฟให้ดีดนะครับต้องกินแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะฮะ สบายๆ นี่ครับแม่มีคนถามเข้ามาเยอะบอกว่าเอ๊ะนะครับมีนะครับรุ่นพี่ นะครับมาทาบทาม นะครับปู่มหามุนีนะครับมาฟ้องปู่มหามุนีปู่มหามุนียินดีนะ ครับเอาเต็มที่นะครับเดินให้สุดนะครับผมถึงบอกไง นะครับอันนั้นมันเป็นสิทธิของเขาทุกคนคงถามนะครับจะมาเยอะบอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเอาเต็มที่นะครับเนี่ยเดินให้สุดนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เห็นไหมนะครับสบายสบาย กาแฟหรือน้ำท่อมวะ <laughs> นะครับ ครับสวัสดีครับคุณโจนะครับมีไหมล่ะครับคนที่พูดตรงๆแบบผมเนี่ยนะครับเนี่ยที่เนี่ยนะครับมีไหม นะครับผมรู้แล้วฮะ มีไหม เพราะฉะนั้นน่ะผมถึงบอกนะครับบางสิ่งบางอย่างผมยังไม่ได้พูดอีกเยอะนะครับที่ผมไม่พูดเพราะอะไร เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องจริงผมก็พูดไม่ได้นะครับพูดไม่ได้นะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่าง ประเด็นของหมอปลาที่เผาเศียรเห็นไหม ช่องยังไม่สามารถลงได้เลยนะครับมันมีข้อห้ามอยู่ นะครับบางสิ่งบางอย่างลงได้บางสิ่งบางอย่างลงไม่ได้นะครับเนี่ยนี่แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ นะครับซูดยาวๆเลยปู่ <laughs> นะครับสายเดชนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับไปใช้นะครับหน้า YouTube ตัวเองเนี่ยไปตัดแต่งรูปภาพเขานะครับไปด่าเขานะครับหมอดูไพร่นะครับโอ้โหเกมฮะ นะครับเกมนะครับบอกสิว่าคนอื่นนะครับเถียงสิข้างๆครูๆมีรูปก็โชว์ขนาดนั้นนะครับเกมไหมล่ะ เกมนะครับนี่นะครับไปด่าเขาซะขนาดนั้นไปด่าผู้หญิงขนาดนั้นนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ และอย่างหนึ่งนะครับ ล่าสุดหมอดูนั้นไม่ได้ไปว่าอะไรเขาเลยนะครับไม่ได้ไปตอบโต้อะไรเขาเลยนะครับมีแต่จะทำให้เจ็บนะครับผมบอกให้เลยนะครับเงินที่สร้าง YouTube ได้มาก็หมด นะครับไม่เหลือสักบาทนะครับดีไม่ดีต้องขายบ้านขายรถ นะครับเนี่ยขายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อไปใช้เขา เห็นไหมล่ะนะครับบอกแล้วว่าสร้างคอนเซปต์อยากดังนะครับอยากเป็นเน็ตไอดอลนะครับอยากออกสื่อนะครับมันไม่ได้ยากหรอกนะครับผมรู้ฮะ ผมเข้าใจนะครับว่านะครับอยากจะมีชื่อเสียงนะครับอยากจะดังนะครับอยากหิวแสงอะไรแบบนี้เข้าใจ นะครับแต่น้องต้องระวังนิดนึงนะครับมันไม่ใช่เรื่องสนุกเลย ในโลกออนไลน์เนี่ยอันตรายมาก นะครับสิ่งสำคัญที่สุด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ยพี่โปรดิวเซอร์ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมจะทำคอนเซ็ปต์ตลกตลกขำๆนะครับไปลงนะครับในช่องเฟซในช่อง TikTok นะครับเนี่ยทำให้มันดูสนุกสนานนะครับพี่น้องคนไทยในโลกออนไลน์ได้เห็นอะไรที่มันสนุกสนุกนะครับ ครับพี่เงี่ยมครับเราถามบางคนถามผมให้ราคาน้องมันไม่ใช่นะฮะนะครับไม่ใช่นะครับแต่เราห่วงเขามากกว่านะครับเพราะน้องเขาเนี่ยนะครับยังขาดประสบการณ์นะครับตรงนี้สำคัญมากเราเป็นรุ่นพี่เราแนะนำได้นี่คือรุ่นพี่แนะนำน้องจะเชื่อหรือน้องไม่เชื่อก็แล้วแต่น้องนะครับ ยิ่งน้องบอกว่าน้องมี back ยิ่งดีฮะนะครับและเดี๋ยวน้องคอยดูไปว่า back จะช่วยอะไรน้องได้ถ้าน้องเป็นคนทำผิดนะครับเนี่ยผมถึงบอกไงว่าบางสิ่งบางอย่างเหมือนพี่เนี่ยนะครับพี่ก็มีไม่ใช่ว่าพี่ไม่มีนะครับเนี่ยแต่จะทำอะไรต้องเกรงใจนะครับผู้อุปถัมภ์นะครับผู้ที่เขาดูแลเราด้วย นะครับไม่ว่าจะ FC ลูกศิษย์เอ่ยโปรดิวเซอร์เอ่ยนะครับทนายความเอ่ยนะครับผู้ใหญ่เอ่ยเราต้องเกรงใจท่านนะครับไม่ใช่เห็นท่านหนุนหลังแหมเหิมเกิมใหญ่เลยกูอยู่กับบิ๊ก นะครับโชว์สดเนี่ยนะครับไม่ได้ นะครับเราจะต้องไม่ทำให้ท่านเสียหายนะครับถ้าเราคิดว่าเรารักท่านท่านอุตส่าห์อุปการะท่านรักเราท่านอุปการะเราต้องยิ่งแบบ เกรงใจให้มากที่สุดนะครับไม่ใช่เหิมเกิมนะครับนะที่เอาไปด่าคนนั้นนะครับนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับถามว่าปู่เคยด่าผู้หญิงไหมน้องบูมพี่ปู่ก็เคยนะครับ แต่พี่ด่าพี่ปู่เนี่ยนะครับพี่ปู่ด่าผู้หญิงเนี่ยนะครับผู้หญิงตอบกลับไม่ได้นะครับผิดเต็มประตู นะครับคือผู้หญิงมาด่าพี่ก่อนนะครับพี่ไม่เคยไปแบบไปด่าผู้หญิงก่อนนะไม่มีนะนิสัยไม่มีนะครับถามคนในโลกออนไลน์ใน Facebook ของพี่เนี่ย ถามได้ว่าผู้หญิงคนไหนเคยโดนพี่ด่าก่อนมั้ยมีไหม นะครับไม่มีพี่ไม่เคยด่าผู้หญิงนะครับแต่ถ้าผู้หญิงด่าพี่พี่โชว์เลยพี่โชว์พราวเลยนะครับถ้าผู้หญิงมาด่าพี่เนี่ยพี่โชว์พราวเลยนะครับพี่บอกเลยนะครับน้องจะปากจัดเท่าพี่ไหมนะครับเนี่ยพี่เด็กคลองเตยนะครับเรื่องอะไรแบบสถุนหรือเรื่องแบบนะครับคำหยาบคายนะครับโอ้เก่งนะครับเชี่ยวชาญชำนาญด้านนี้มากพี่ด่าผู้หญิงร้องไห้เลยนะด่าแล้วสอนด้วยนะครับสอนแล้วด่าอีกด้วยนะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับน้องพี่บอกให้เลยครั้งนี้น้องพลาดอย่างแรง นะครับไปด่าผู้หญิงนะครับโดยที่เขานะครับไม่ได้ตอบโต้น้องด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้นะครับทำให้น้องเสียหายนะครับในแต่ละเรื่องพี่เข้าไปดูคลิปหมดแล้วไม่ใช่ดูเฉพาะคลิปน้องนะพี่ดูเฉพาะคลิปของนะครับฝ่ายตรงข้ามด้วย พี่ต้องเอาสองอย่างมา balance กันว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะพี่ไม่ได้ฟังความข้างเดียวนะว่าเห็นว่าน้องโดนมาแล้วอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะแต่พี่มองนะครับแล้วพี่ก็พยายามแนะนำถ้าเจ้าของเรื่องเขานะครับให้อภัยน้องก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่น้องสร้างมาแต่ถ้าเจ้าของนะครับที่เขาอยู่แคนาดานะครับที่เขาอยู่อเมริกานะครับ เขาเกิดไม่ให้อภัยเขาบินกลับมาเมื่อไหร่นะครับพร้อมแจ้งความได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับพี่ต้องบอกก่อน นะครับหรือเขาจะให้นะครับ หนังสือมอบอำนาจนะครับให้กับทนายความมาตายเลย นะครับพี่ถึงบอกนะพี่เป็นห่วงนะครับเนี่ยเป็นห่วงบางคนเนี่ย FC ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ในพี่ใน YouTube อ่ะนะครับบอกปู่ไม่น่าให้ราคาเลยกับคนแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับหยาบคายมากอะไรต่างๆนานาพี่บอกว่าพี่ไม่ได้ให้ราคานะแต่พี่เป็นห่วงมากกว่านะถึงน้องจะผิดนะพี่ก็พยายามย้ำพยายามเตือนพยายามบอกน้องจะฟังไม่ฟังไม่รู้แต่พี่จะพูดใส่สมองน้องทุกวันให้น้องคิดให้ได้นะครับตอนนี้น้องยังคิดไม่ได้หรอกน้องยังไม่เจอหมายนะครับเดี๋ยวน้องเจอหมายถึงบ้านปุ๊บตูมเนี่ยนะครับน้องจะรู้เลยว่าน้องเริ่มจะเสียเงินแล้วนะครับเริ่มจะเสียเงินแล้วนะครับเนี่ยนั่นแหละวันใดที่น้องเจอหมายนะครับถึงบ้านเมื่อไหร่ ชื่นใจคอแห้ง <laughs> ครับสวัสดีวันตรุษจีนครับท่านนะครับผมถึงบอกไงนะครับวันนี้น้องยังไม่เจอหมายเท่านั้นเองและอีกอย่างหนึ่งพี่เห็นน้องไปแจ้งความอ่ะนะครับในประเด็นอะไรนะมียูทูบเบอร์ไปวนแถวบ้านน้องนะครับเขาขับรถผ่าน นะครับ เหมือนครับเขาขับรถผ่านเฉยๆ น้องอย่าไปตกใจน้องอย่าไปหวาดระแวงน้องอย่าไปกลัวไม่มีใครทำอะไรน้องได้นะครับจำไว้นะถ้าใครเหยียบเข้ามาหน้าบ้านน้องหรือธรณีประตูบ้านเนี่ยโดนบุกรุกแล้วนะครับแต่ถ้าเขาอยู่รอบนอกเนี่ยนะครับเนี่ยเขาจะไปจอดเล่นในที่สาธารณะถนนสาธารณะเป็นเรื่องปกตินะครับน้องอย่าไปหวาดระแวงน้องอย่าไปกลัวนะครับนี่พี่เจอมาก่อน นะ นะถึงหน้าบ้านพี่ติดกล้องวงจรปิดไว้นะครับใครมาก็ตามนั้นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นนะน้องอย่าไปกลัวนะครับเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับน้องบูมไม่ได้ทำผิดอะไรน้องบูมไม่ต้องไปกลัวใครนะพี่สอนให้เลยนะไม่ต้องกลัว <laughs> ใช่อะไม่ต้องกลัว <laughs> ก็พี่ก็เคยบอกแล้วน้องอยากจะอยู่อย่างหวาดระแวง นะครับเนี่ยจะเอาอย่างพวกพี่ไม่ได้ดูพวกพี่เลยนะลายเต็มตัวเลยนะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับประสบการณ์นะเอาไว้เตือนย้ำเตือนความจำเนี่ยเนื้อหนังเนี่ยนะ เอาไว้ย้ำเตือนความจำเนี่ยบาดแผลแต่ละบาดแผลเนี่ยเห็นนะ เขาไว้ย้ำเตือนความจำ ว่าอะไรนะครับไม่ใช่แบบเขาใจนั่นหรอกเข้าใจป่ะเนี่ยมันเอาไว้ย้ำเตือนความจำว่าอดีตมันเป็นยังไงนะแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับแล้ววางแผนอนาคตนะครับไว้ข้างหน้าว่าเราจะทำอะไรดีนะครับในการต่อไป นะครับเนี่ยอย่าไปมองว่าคนตัวลายนะครับขี้คุกขี้ตารางขี้ยาทุกคนนะครับไม่ใช่น้องจะไปมองอย่างนั้น นะ พี่เตือนไว้ก่อนนะเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะนะครับแล้วเขาก็พยายามที่จะทำนะครับทำยังไงให้อยู่ร่วมกับสังคมนะอยู่กับโลกใบนี้ได้นะครับกับเพื่อนๆพ้องๆนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนตัวลายเนี่ยนะครับร้อยละ 90% นะครับเชื่อไหมว่าเยอะกว่าคนที่ไม่สักอีกนะครับรู้ป่ะเยอะกว่ามากด้วยนะครับพี่ถึงบอกไงคนตัวลายนะครับจิตใจ